ถ้า YouTube ดันขึ้นมาเห็นก็ต้องดู น่าจะติดตามแล้วนะคะ อันนี้ไม่บังคับนะคะ ใครติดตามก็อะไรก็ได้ไม่เป็นไร เพราะว่าเราถ้าชอบจริงๆค่อยติดตามก็ได้ เพราะว่า บางทีติดตามไปแล้วไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ทานกาแฟด้วยกันนะคะ ตอนนี้ที่สวิตกี่โมงคะเนี่ย ห่างกันกี่ชั่วโมงคะ5 ชั่วโมงไหมคะ ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวอีกสักพักจะลง stream นะคะ เพราะว่าตอนเช้า คือจะแค่ช่วงเที่ยงจะแค่30 นาทีพอ เพราะว่า เครื่องมันร้อนค่ะ มันจะขึ้นความร้อนตลอดไงแต่กลางคืนไม่เป็นไร กลางคืน2 ชั่วโมง ตอนเย็นก็ไม่ค่อยมีปัญหา แต่ตอนนี้จะแค่30อันนี้เลยมาแล้วนะคะ คุยกันเพลินๆอ่ะคุยกันเรื่องเพลงอ่ะเพราะว่าใกล้ใกล้ใกล้วันลอยกระทงแล้วก็คุยเรื่องเพลงว่า ความหมายคำแปลมันก็ง่ายๆอ่ะเราก็รู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย November Full Moon Shine <laughs> บางทีนะเราร้องเพลงแล้วเรารู้ไปด้วยมันก็เพลินดีเนาะ เดี๋ยวส่วนมากก็รู้กันแล้วแหละไอ้ง่ายๆแบบเนี้ยไม่มีใครไม่รู้หรอกแต่ว่าเราก็ ร้องกันนะเนาะ อาจจะ ไม่ บางคนก็ไม่คุ้นไงกับเพลงนี้ หรือไม่ก็เป็นเพลงไทยกับต้นตระกูลไทย ใจท่านเฮียมหาน คือที่ร้องเนี่ยเพราะว่าให้รู้ให้ลำดับถูกว่าใครเป็นใครแค่นั้นเองอะ ในแท่นในดอกในอินในเมืองมันก็ต้องรู้อะเนาะรากเหง้าของเรารู้บ้างอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ตั้งหน้าตั้งตาจะบอกให้จดจำไม่จำก็ได้ผ่านหูก็ได้ <laughs> คุยกันนะคะ ในโชตินายทองเหม็นท่านพวกนี้ล้วนเป็น กล้าหาญชาญชัย ในจันหนวดเขี้ยวเมื่อคืนนี้เล่าเรื่องผีทั้งคืนเนี่ยผีหมา <laughs> ว่ามันมีจริงก็ หมาเนี่ยเสียชีวิตแล้วรักเราไงมาหาเราแล้วก็พาเราไปเราก็วิ่งตามไปอ่ะเมื่อคืนเล่านะ แต่ว่า เรื่องจริงนะคะไม่ใช่เรื่องไม่ใช่ว่าที่ฟังก็มาแล้วมาเล่าต่อถ้าฟังก็มาแล้วมาเล่าจะบอกว่าเนี่ยฟังก็มา แต่ประสบการณ์ตรงก็จะบอกว่าประสบการณ์ตรงว่าเชื่อ 1,000% 1,000,000%เกินล้านด้วยไม่ต้องปาดเลยนะไม่ต้องปาดออกเลย เป็นเรื่องจริงตามไปเลยติดๆเลยจนพี่ จนญาติน่ะ มาตามว่าไปไหนไปไหนกลัวจะเตลิดเนี่ย บางทีเขาจะพาเราไปก็คือผีลักซ่อนจริงไหมเคยได้ยินไหมล่ะเคยเล่นไหมเล่นมา เล่นซ่อนหาตอนเย็นก็ห้ามเล่นอ่ะผีลักซ่อนหาไม่เจอนั่นน่ะพรางตาน่ะพาเราไป เรื่องนี้มันก็เรื่องจริงนะคะก็ถึงให้ห้ามเล่นตอนเย็นเนี่ยเด็กๆเนี่ย แม่นี่ห้ามเล่นเลยนะตอนเย็นผีลักซ่อนหาน่ะ ตอนไหนแม่ก็ไม่ให้เล่นแม่กลัวผีลักซ่อน ตอนนั้นตอนเด็กๆแม่พูดไม่เชื่อโตขึ้นมารู้อ๋อผีมันมีเนาะลักซ่อนจริงๆนะมันพรางตา <chuckles> คุยกันมาพอสมควรแล้วนะคะขอบคุณนะคะมาดามมาคุยกันขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวก็ไปคุยกัน เดี๋ยวจะตามไปนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ในช็อตนะคะ เข้าไปในคลิปวิดีโออ่ะคลิปช็อตคลิปวิดีโออะค่ะ ใช่แล้วสิ เศรษฐีมีเงินเขาซื้อรักได้ เดี๋ยวขอปิด stream ก่อนนะคะเพราะว่าเครื่องมันขึ้น warm ร้อนมา ครั้งหนึ่ง หรืออย่างหนึ่ง ตอนกลางวันเราจะไม่ยาว ความจำสั้นแต่รักฉันยาว <chuckles> กลางวันเราจะไม่ยาวนะคะ เราก็ร้อน FC ก็ร้อน ทานกาแฟ อยากขอบใจสักครั้งหนึ่ง ถึงคนที่เคยซื้อใจ สุดท้ายก็จากกันไป แต่เหลือทิ้งไว้แค่ความทรงจำ อยากขอบใจที่สอนให้ ฝันและไฟจนชื่นช่ำ และสอนให้เจ็บให้ช้ำให้จำบทเรียนที่แพงเหลือหลาย เจ็บครั้งนี้